แล้วก็กู กูเห็นว่ามึงมึงว่าเป็นลา เอา เนี่ยวันนี้ คือก็ต้องมีการสนุกกันด้วย ดูที่ตองมีเสียงกลองยาวดังมาแล้วในวัดเนี่ย นะ เราจะเข้าไปร่วมขบวนกับเขาด้วย แต่ของครับระวังกันหน่อยนะครับ ตัวใครตัวมันกันละ ครับกับตัวใครตัวมันครับมาเข้าร่วมขบวนกับเขาด้วย ศาสนาทุกๆศาสนา จะต้องมีคำว่าประเพณีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียม นะครับ ของไทยพุทธเราเนี่ยมันมีกันหลายประเพณีด้วยกัน เช่นประเพณีชักพระ ประเพณีลอยกระทง ประเพณี การตักบาตรวันปีใหม่ ทำบุญเดือนสิบอะไรเหล่านี้ หรือพิธีทางศาสนาก็มาฆบูชาเข้าพรรษา วิสาขะอะไรเหล่านี้ วันนี้ประชาชนแออัดยัดเยียดเต็มไปหมดในวัด ซึ่ง บุคคลที่มีน้ำใจสะอาด มีน้ำใจผ่องใส เพื่อต้องการจะมาหาธรรมะใส่ตัว แล้วก็การเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนั้น เมื่อครบสามรอบ บรรดาพระภิกษุก็ทยอยเข้าไปในพระอุโบสถ ทุกคนจะได้ฟังเทศน์ในคืนนั้น แล้วจะต้องร้อยเข้าไปทีละคนทีละคน ประชาชนมันก็มาก แออัดยัดเยียด นักทุจริตมิจฉาชีพ ถือโอกาสล้วงกระเป๋าทันทีเมื่อประชาชนเขาเผลอ ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้บ้าช่วยด้วย อย่าอย่านะครับอย่านะ นะปล่อยผมสิ ปล่อยทำไมเหรอ ไอเด็กเวร เข้ามาทำบุญในวัดแกมาล้วงกระเป๋า ชื่ออะไรอะฮะช่วยด้วยช่วยด้วย นะครับนะนะปล่อยผมนี่ครับ ประชาชนกำลังมุงดูผมเป็นตาเดียวกันเลยคุณนายอย่าทำอย่างนั้นนี่ครับปล่อยดิครับไม่ปล่อยแล้วจะต้องดำเนินคดีไปตามรูปกฎหมายแล้วเธอ หือ หลวงพ่อขาหลวงพ่อมานี้ก่อนนะคะ มันล้วงกระเป๋าหนูค่ะ อย่าเลยครับอย่า เจ้าอาวาสก็มาหาผมก็จะด่าผมอย่างหมูอย่างหมาเลย หาว่าผมไม่คารวะต่อสถานที่คุณนะปล่อยผมสิครับปล่อยสิครับ ตายอะ มันล้วงกระเป๋าหนูค่ะ ตามอะไรที่มาแต่ไหน คลูคลายานี่มัด น้องเด่นหลวงดีก็ไปลวงเป้าตัวของเมียตอนเจ้าวัดนั่นแหละ เออ อืมตัวของเมียตันครูเดียน ได้ทีแล้ว ตามอะไรที่มาแต่ไหน อุบาทไอ้พวกไม่คารวะตัวสถานที่ วัดดอนกฎหมายถึงวัดความดีไม่ใช่วัดความชั่ว การศึกษามันมีอยู่ทุกว่าอะไรแต่ดูไม่เรียนจะมั่งเหรอวะฮะ เพิ่งเมียตายเลยคนใดเมียมามันเฉยเออ โอ้ยตายเลย เมียกูก็ว่าเออตายทางกูอยู่บ้านเนี่ย ปลอกไปเป็นรูมตีเนียนจ้า มันว่ากูอยากปลอก ว่าปลำ ใจโต้งยกก็ใช้บอกยุนออกไม่ออกเบิดเลย เต้กูนี่ ใช่นุกนุกกูมันวำวำกับกูเป็นปลื้มมังเย็นเย็น ลมดูเราไม่ออกเบิดเลยอะเลย อย่าด่าดักเบิ้ลกู ตามอะไรดีมันเจอได้มาแต่ไหนใช่ที่ทำกันแบบนี้ ชาวบ้านก็ว่ามันมาประกอบพิธีวิสาขะ คราวนี้รู้มาลวงเป้าในวัด วัดกูแม้แต่กูทำห้านี่แม่งวันก็ไม่อ้อนตอมข้าว มานี่ไม่กล้ากวัด อ๋อจริงกัน คราวนี้โมรู้มาทำแบบนี้กูทำเร็วว่ะทวด โอ้ตา เป็นอีตายว่าคนหนึ่งมีอำโรยแล้วแหละ เถือกูจ้ะ เออ อันดับหลักในยำปืนยังนอน กูเชื่อหรือว่าปลาเนี่ยปืน ชื่ออะไรนะเธอ อย่าบอกครับอย่าบอกครับอย่าบอกอย่าบอกเจอจริงครับบอกชาวบ้านเราถือไอ้คลุง มาว่ากูนี่เจอท่อราพงชาเย็นกู รู้ท่อราพงชาเย็นไหม รู้ อย่าอย่าบอกอย่าอย่าบอกไอ้ตรงมึงมึงมึงบอกว่าเจอไอ้นู้นจ้ะตรง เจอเลย เจอ มา ไอ้หนาด หนาดเลย ไม่ไม่ใจนาดผู้ว่าน้อยไม่ใจไอ้รานาด รานาดเดี๋ยวก็ได้กล้อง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  ตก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 ตะลุมตุมตะลุม มาแล้วเด้อ พี่น้องเมืองใต้น้ำใจงามพี่น้องอิสลามน้ำใจดีมาแล้วเด้อมิตรเมืองราช กลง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 ตะลำตำตำตะลำตะลำตะลำไม่ไหวเลย โรมลงกันดีตาย ขับว่าไอ้เคเปียด แม่กูที่เลี้ยวปลาก็เป็ดกว้างก้าวไปพาไปไอ้โลกมิตรเมืองราชกูอุก พอยิงเจ้าโตกับกู ผมชื่อเด่นดวงดีครับชื่อเด่นดวงดีเหรอ ครับ มาเร็วอย่าบอก อีกคนละยอดทองครับ ดวงไม่ดีแล้วครับ กูบอกว่านำเรื่องคุณจริง กูนำเรื่องคุณจริงกูช่วยนุสมบัติเจริญ นี่กูพี่ใจแล้วนี่พี่ใจรูดนี่กูมรูดาตองนุ่มรูดาใจ พี่เบื่อแล้วกู อีกคนชื่อไงอะผมที่แก้วครับ ดวงรัตครับ ดวงไม่ดีแล้วบ่เรา นั่นนั่นครับนั่นนั่นเลย แล้วถ้าในที่บ่แม่มันเจอหรือบ้านมันอยู่ไหน ใส่แกไม่รอดโลก ฮะ กูอยู่สมุทรปราการ เออไอ้จ้องอยู่สมุทรปราการเนี่ยเขาเลี้ยงมาเนี่ยความ ความเลี้ยงเก้ วันนี้ก็มาตามเลยกูอรัญญามาตามกับนวรัตน์ไว้ไปแสดงนั่ง ที่เอ่อสมุทรปราการเออจากเดียวที่เดี๋ยวเขามึงแสดง ตอนที่เจ้าระพงป้านวรัตน์ไปแลกเก้ถึงกันนี่เก้ไม่พุทธ เนี่ยเขาโยนมึง โยนมึงหนึ่งเก้โดนตุบ พอเก้โดนขับมึงหน่อยแล้วก็ใต้กรึบว่าตรงนั้นเลยใต้ชัดเลย ได้รู้ไปกันว่าเราคือดาราเก้ขับโอ้โห เพื่อนก็ดาราปิ้วมึกดารา นำตาลอะไรไม่รู้หรือว่าไอ้ต้องดาราเก้ขับ บ้านอยู่ไหนแล้วเธอ ทำไมแม่เธอไม่สอนบ้าง ผมได้รับการศึกษาน้อยมากครับ ทำไมรับการศึกษาน้อยล่ะ เนื่องจากทุนรอนก้อนใหญ่ผมไม่มีครับไม่มีทุนเหรอครับ แม่ผมยากจนมาก หาเช้ากินค่ำครับแม่ผมมีกระต๊อบเล็กๆที่จะให้ลูกอยู่อาศัยนะครับ แม่เธอชื่ออะไรอะ อย่าบอกครับอย่าบอก อย่าบอก อย่าบอกโยนแกงนักหน้าเลยไอ้ตัวนั้น ไม่กล้ามาแก่กูเตี่ยมีได้ เขาแก่ก็ดิน้ำหนักกี่ปอนด์เลย ตอนนี้ก็ไปยายนุจังหวัดเรา แต่ปีนี้ ไม่รู้จักว่านี่ไอ้ไร ไอ้ไรไม่รู้อ๋อ ไม่รู้จักว่าเราเป็นกลาก เร็วกลากไอ้โตกแป้นแป้นเจ้าปลาคุณเอ๋ย ให้ดูกลากเรื่องก็มาตัดเต่าจาม กลากเบื้องต้น กลางต่อตาเนี่ย รัดดวงกาเจ็ดไปแล้วไงตรง หยุดแม่งวัววัวน่ะตาปองนมรัดดวง ซิ่วเฉียงไม่หรือติ่งกลึงตั้ง แม่เหรอครับ ใช่ แม่ผมชื่อยายดนครับฮะ ชื่อยายดน ครับ อยู่ไหนล่ะ อยู่แห่งบ้านหลวงพระบางครับ ตำบลหลวงพระบาง ครับ เด่นดวงดีลูกชายของแม่ เด่นดวงดีลูกชายของแม่ ถ้าเจ้าไม่บอกแม่ แม่ไม่มีโอกาสจะรู้หรอกลูกว่าเธอคือลูกของแม่จ้ะ แล้วน้ำปั่นปลือ น้ำปั่นปลือ ไอ้ไรพอบอกว่าเราอยู่เรื่องพระบางแม่เจอโดนกอดก็เลยร้องแล้วไปปลือมาปลือ ไปรถยนต์มาเดินมา อันนี้ก็เล่นกับมึงเออแล้วเรื่องมันปั่นปลือนี่ คุณนาครับ คุณนาลุกขึ้นดิครับ แล้วบอกผมที่ว่า ผมเป็นลูกของน้าถึกยังไง ที่กอดผมและร้องไห้ คืออย่างนี้ลูกแม่ แม่จะเล่าความจริงให้ฟังนะลูกนะ ฟังให้ดีนะลูกครับ ระยะเวลายี่สิบปีที่ผ่านมาแล้ว ระยะนั้นละแม่กำลังท้องเธอเนี่ยจวนจะคลอดอยู่เต็มทีแล้วแต่พ่อเธอได้รับรายงานข่าวจากกรมการปกครองตามหัวเมืองต่างๆว่า ภาคใต้หลายจังหวัด กำลังประสบอุทกภัยจากการน้ำท่วมอย่างแรง ประชากรเดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมหญ้า พ่อขัดไม่ได้ ความรักประชาชน ความสุขของประชาชนคือความสุขของพ่อเจ้า เลยรวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรค ประทับเรือเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไปสู่ภาคใต้หลายจังหวัด ไม่ได้พาแม่ไปดอกจ๊ะ ปล่อยให้แม่นั่นน่ะอยู่แต่ลำพังกับเหล่าอำมาตย์ บรรดานักสนมหญิงชาย แต่ก็พอดี พ่อเธอน่ะไม่ได้กลับมาสู่บรมมหาราชวังในคืนนั้นหรอก เขาไม่ได้กลับมาเลยแม่เขาไม่ได้กลับมาหรอกจ๊ะ คืนนั้นแม่กำลังหลับ ไอ้ครูแสนเสมาทองกับไอ้วัพระยาวรพลพรหมินทร์ มันเข้าไปหาแม่ ต้องการจะเอาแม่นะทำเมียลูก แต่แม่ตกใจกลัว เลยวิ่งจากราชวัง ก็มาอาศัยที่บ้านของยายดล คลอดลูกแล้ว คว้าไว้กับแม่ดลคนนั้นล่ะแม่ดลแกเป็นคนไม่มีลูกไม่มีผัว แล้วก็มาอยู่ที่นี่อ่ะ อ๋อไอ้แสนเสมาทอง กูเสียใจมาก ไอ้พระยาวรพลพรหมินทร์ มึงจะเข้าหาแม่ จนแม่กูจะต้องร่อนเร่พเนจร ไม่เจอกูแล้วไปเจอกูแล้วตาย แล้วกูจะรู้ว่าครูแจ้ง ทำแบบนั้นกูแทงเลยเดี๋ยวกูมาอยู่วะ ทุกรู้ว่าไอ้ครูแจ้งกับไอ้พระยาวรพลพรหมินทร์ แล้วแม่ครับในที่สุด แม่ก็มาแต่งงานกับหลวงพ่อไม่หรอก นึกเมื่อเมื่อปิน แล้วตามใจก้อย ให้ลงมาวัดนี้ตัก ห้าว่าพระแม่เจ้าวาสนานี่เมียกูเป็น ตามใจเคยมือมือโง่จริงว่างโอ้ <laughs> ชอบอยู่เลยนั้นโตแก แล้วผมเนี่ย เกิดวันอะไรปีอะไรเดือนอะไรเหรอแม่ วันเดือนปีเกิดเหรอลูก แม่ก็ได้จดแล้วก็คว้างไว้กับยายดม ยี่สิบปีนะแม่ลืมมันเสียแล้วลูก ไม่ไม่รู้หรอกว่า ลูกแม่นะเกิดวันอะไรปีอะไรและเดือนอะไรด้วย ลูกอยากรู้เลยจ๊ะก็ไปถามแม่ดลดิจ๊ะ ครับ ถ้าอย่างนั้น แม่อยู่วัดนะแม่นะ ผมจะเดินทางกลับไปบ้านของแม่ดล ถ้าหากลูกไม่กลับมารับแม่ แม่จะกลับไปไหนไม่ได้ แม่อยู่วัดนะจ๊ะ โอ้ต้องลงลูกก็เวอร์นี่ ค่ะ จับเลยครับ จับเลยครับ คือว่ารมจัว รมคนอุบัติ ไม่กระวะตัวท่านสีก็ ในวัดนี้แม่เอ้ยทำไรกับแมงวันไม่อ่อนตอมข้าวก็ มากกับไม่อ่อนกวัด ไอ้รมคนรายการนึกซ่า ไม่กระวะตัวท่านสีจับนะครับจับ ตั้งไอ้ตายไอ้คนมาเรา ไหวแต่มาก ก็ไม่จับเธอแล้วมาจับนะครับ จับ มาได้กูลิงกูติ้งไปตัวเดียว จับนะครับจับนะครับ ตำรวจมาไม่กับไม่ไม่กับไม่ไม่ไอ้เจ้าหัวจำเต็มดี คนบ้าบ่รักษาให้คนการุณเพราะว่า จับครับจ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 ับ ก็ไม่จับแล้วจับครับจับจับจับ พอก็ว่าตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอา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 การุณแล้วคน คือเราวิหลงเลยดิ ควักแม่ด้วยนะครับหลวงพ่อ ผมจะเดินทางไปเอาหลักฐานวันเดือนปีเกิด ถ้าลูกไม่มารับแม่จ๋า แม่จะไปไหนไม่ได้นะแม่นะจ้าครับผมลาก่อน คือว่าปันนี้แล้วกับม่อแม่ นอนกลางคืนนอนเป็นตัวจับจับพิษนะครับนะ ถ้าว่าเคยขึ้นไปห้าไปได้ก็ แทงให้พลัดลงไปตั้งเรื่องอะไรตุ้น เราก็มาจัดการเป้าเอง ให้ต้องกันจังก็เร็วนะ ทูแรงกูรู้กว้างเป๊ะ จูหาปลากูเป็นชาย อะไร เออว่าปืนไว้กับไม่ต้องอ่ะเออพอดีเขามาเจอที่ เนี่ยจ้าวางวางตัวนี้ครับเพื่อคนอายุเสือไม่ได้ นะ อันนี้เราอย่างไว้ครับนะ ถ้าว่าเคยขึ้นในบนคุดกลางกลางมาขึ้นครับ โอ้ว่านั้นวินว่าจะตุบ คนหนึ่งลาว มึงอย่ามาทำเท้ากันกูไว้แกไป ง่ายกว่าแต่ไม่บอกก้าว แม่ข้าใจมัน ง่ายกว่าแต่ไม่บอกข้าแม่ข้าใจมัน และโชคดีนะลูกฉัน ที่เธอได้มา เวลานี้ไม่เสียประวัติ ยังปักอยู่วัดตาละจะกางกาเทวี กล่าวถึงที่บานยาน ยาเออ แม่ แม่ครับ แม่โดนของลูก ลูกกลับมาแล้วนะแม่นะแม่รอลูกด้วย ตาแม่ โตแม่จ๋า แม่ตายซะแล้วเหรอแม่ แม่ แม่จ๋า แม่จะต้องมาตายจากลูกซะแล้วเหรอแม่ ผมเดินทางมาตรงกันเดียวหลักฐานวันเดือนปีเกิด อยากจะรู้ว่าผมเองเกิดวันอะไรปีอะไรและก็เดือนอะไร แล้วผมจะได้หลักฐานวันเดือนปีเกิดนี้อย่างไรเลยครับแม่ เจ้าบุตรโต ไอ้กูสงสารแกมากไอ้แก ถ้าใหญ่โดนแกแกเลือกเกินแล้ว ก็คนอย่างข้าแกเล่น แล้วแกไม่เคยสร้างความชั่วนั่น เราฆ่าแกทำไร รองมั่งไอ้ตายแกช่วยอ่านเขา รองมาน้อยควักนายปลิด ต้องตึงอย่ารอกมาดูโต๊ะตัวไหนไปหลานแล้วครับกู กูรองมาเป็นกู กูรองที่ไงแบบนู้นอยากแม่กูตาย มึงเสียใจไม่กูเมาเดินมาจุดเจ้าปาน แหวก กู รอง มันครึ่งคืน แต่ถึงกับปืนแดงวะเมียมาเจอมาครึ่งกวดเหล้ากินกันมาหมดให้ แล้วเดี๋ยวไอ้แก้วก็ต้องตีนึงเรื่องตำนุย กับเมียถ้าผมเมาแล้วไอ้เมียคลอขึ้นบ้านอยู่ โตกับเมียกูเอาใจหรอก แต่ถ้ากูเมาก็เขาคลอแต่แต่วันนั้นกูเมาทุกวันทุกวันมันเกลียดเขาเปิดเนี่ย คือนานๆปีไม่ กู ร้อยว่า กูเมาต้องกัดแทงกัดต้องกัดแทง พอไปถึงหน้าเรื่องหลัดว่ำลงกูนอนกลางโอ้ยโอ้ย พอไม่ออกมารับกูไม่เข้าบ้านเนี่ย เมียมาเมียก็ยุ่งได้เตะลูกกาใครไอ้หัวก็ไม่เข้ากอกตีคำว่าคำเลยกูก็มอง เมียมากูกูแล่ไปจังว่างหลักแร่ ยืนจอเชียกกูหมด เชียกหัวตั้งเต้าป่ามาลากู พ่อเมียมือเต้าเหลนพน เบืออยู่ปะนั้น ยังจะตุกตุกจังหวัดตุกตุกแองตุกตุกเบือนี่เรื่องมึงคนไหนครับเฮ้ยวะกูมือจะกูมันจะกูว่าแม่มึงว่าเบือดิ พูดยังให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยสิไอ้นู่น คำพูดเธอคำนั้นไม่รู้ผ้าหรอวะ ไม่มีอะไรหรอวะ เจ็บแม่มแล้วนู้อ่ะ กูไม่กลัวดิกับมึงไงจ๊ะ โอ้รถเด็กเหลวว่าต้อยแก่ตายหัวนี่เนาะ อันกูไม่บายแล้ววันนั้น กูเวียนหัวอยู่กันเลย ถ้ากูบายบายมันไหนยวนก็กูเล่นบอลนั่นนะ เอ๊ะแล้วแม่เราเนี่ย ฮะต้องอะไรเนี่ยฮะ เอ๊ะ เหรียญอะไรไม่รู้อะ ทองมีอักษรจารึกไว้ด้วยอ่านดูสิครับ มันเป็นอักษรอะไรทอง อ่านสิครับ เออตัวกันเออ เออตัวใช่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  เออตัวเร็วตัวเร็วตัวเร็วเออกลับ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 เออตัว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  ว่าเบื่อจังไม่รู้อ๋อ จะได้โรงเรียนไม่ขึ้นเดี๋ยวกวาดหัวกุบยาเลยกัน อันนี้ อ๋อเข้าใจ อืมถูกต้อง เออเรียบร้อยเลยเออถูกถูกถูกเออถูกต้อง ไปเลยกันเหมือนมึงแหละ กู กูก็ไม่ตัวเยอะเหมือนกันนะ ชัดจบจำได้จันนึง มึงอะกูออกจบ ออกจบ เออ ไม่ใช่จบออกนะไม่ ออกจบ กูจะเรียกกูเรียนแนวปั้นจันกูนั่งกูจันที่หน่อยตรง ถึงรู้ว่านายแก้วเธอปัญญาลงมากแล้วไปนั่งชั้นหนึ่งเถอะ อะไรเออ ครูใจกูเกี้ยนก็คอยกูเกี้ยนหัวลงล่างพน ครูตั้งมาทำไมนายแก้วเขียนก็ไก่หัวลงล่างอะหัวไก่อาบน้ำครับ อะไรแกได้ป้านชันเออ ทอง อ๋อเหรียญผ่านศึกจากเวียดนาม ชรอยฆาตกรที่มันมาฆ่าแม่เราเนี่ย มันคงจะ สืบรู้รายละเอียดมาดีแล้วว่าแม่ดนคือแม่ คือแม่เรา และมันจะอาฆาตพยาบาทเรากันไปถึงไหน คนที่ฆ่าแม่นั้น จะต้อง เป็นทหารผ่านศึก มันฆ่าเราได้ เราก็ฆ่ามันได้ ต้องอาบน้ำศพ แล้วก็ศพแม่ใส่ในหีบศพไว้ วันแล้วก็จัดการ ยกศพมาอาบน้ำ จัดการอาบน้ำเสร็จปั๊บตาแปรงง่ายนิดหน่อยเผื่อมันเป็นประเพณี เออแล้วก็ใส่ในอีบศพ ปิดเอาไว้เรียบร้อย ผมพบเศษกระดาษใบหนึ่งแล้วกับอยู่ในโจงกระเบนกับ ฮะเศษกระดาษแม่ใส่ไว้ในโจงกระเบนกับ ว่าไงอ่ะเมื่อผมเป็นปลายซบผมเห็นกับ เขียนว่าเกิดวันจันทร์เดือนเจ็ดปีจอกับ ให้ชื่อว่าเด่นดวงดี โอ้ก็หลักฐานผมละสิครับ ตั้งแต่นี้ต่อไปนะทอง เมื่อเราไม่ได้ฆ่าคนที่ฆ่าแม่เราแล้วเราจะกลับตนเป็นคนดีไม่ได้ ครับ เมื่อเราไม่ได้ฆ่าคนที่ฆ่าแม่เรา เราก็จะกลับตัวเป็นคนดีไม่ได้ เป็นโจรก็ดีกว่าแต่งตัวอย่างนี้มันสุภาพเกินไป อ่อนไปได้เชื่อกันแล้วเดี๋ยว นึกว่าเชือดเด่นในเชือดแควแมวตอง กับเรานี่แมว ไอ้เชือดเด่นในเชือดแก้วแมวตองว่าเพื่อนโต๊กแมวกะลุยเหรอมึง เมื่อกี้กล้าที่ใจโอ้กับปลาปิงก็มาโจหลัก แม่ว่ากูเลย ทอง แต่งตัวให้เป็นโจรขึ้นกว่านี้หน่อย เป็นในเสื้อกันดีวะ สมัยนี้หายตายแต่งจุดเกี้ยวนี่ไม่รู้เป็นอะไรกัน ตื้อปืนเอ็มไม่รู้อะไร ใจรู้ว่าโอ้จ้อว่าตำรวจใจแดนอะไรไม่รู้ กูกันเลย เนี่ย ไอ้ต้องไม่มีพิษกางกอกนุ่งกางเกงเรา มองอะไรอ่ะไอ้โจ้ ดูเลยไม่ อ้วนดูเดี๋ยวเรา ยุ่มปูมั่ว อย่าเล่นไอ้จำเสีย กูขันกันนั้น อ่าทีนี้แล้วได้เบียร์ทีนี้แล้วได้เบียร์หมดเรา นี่ต่อปีหน้าต้องต่ออ่านกาชาติ อันนี้มึงต้องคนกูมาดึงอ่ะป้าเขากันเขาให้เต็ม จึงเราประกาศว่าพี่น้องทั้งหลายมาดูของแปลกคางคกนุ่งกางเกงกับหมีทรงเครื่องเออคำสบายแต่ คางคกนุ่งกางเกงกับหมีทรงเครื่องคำซ่อมอบอสบายมากเออ ไม่ได้ฆ่าคนนี้ฆ่าแม่เรา เราจะกลับไม่ได้มา จะไปจ้าตัวเดียวเหมือนนะ กูตามไม่ปัดว่าเคยฆ่าอย่าดนจะมาเคยรู้กูมาเกลียงคลิปตัวเดียว หยุด ไปโรงพัก เจอว่าว่าไปใช้อะถาวา ไปใช้ถาวา ไป เถือ ผมถือแขวงกับ อ๋อถือแกง ทว่าทว่า เออไปฮะ มาเวนั่ง ออกไปขี้นอกวัว วับไม่ทกทว่า มาเวนั่ง ออกไปขี้นอกรัวแล้วไปทกทว่า ไปโรงพัก อย่าไปเชยโอ้ไปเชย จังหวะมึงนี่เคยฆ่าเคยหลักวัวก่อนนี้มาวัวทำไมวะวะ เป็ดอะเป็ดทำไมวะ ใครอะเคยวักแววไปไอ้เป็ด แล้วมึงต้องรู้รู้ว่ามันหลักไปแล้ว อารีบอกกูเชย จับเลยเมาใจจับ หยุด ไป ไปไหน แล้วมีในตุ้มในตอนนี้ก็ได้ ไปโรงพัก ไปดูราเลย มึงนี่